เอาละฮะทุกคนสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ map นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง map ชื่อดัง อันนี้มันเป็น map มาใหม่นะฮะที่มีชื่อว่า Find the Doors Morphs นะครับ เวลามันมีเกมอะไรที่ดังๆเนี่ยมักจะมีพวกไฟล์นู่นไฟล์นี่มาให้เราค้นหาตัวละครที่เราชื่นชอบนะฮะพอดีผมเห็นว่าเอ้ยมันก็ได้เรตติ้งโหวตตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะถือว่าสูงมากๆในเกม Roblox นะฮะ เพราะฉะนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับมายังไม่เคยเห็นใครเล่นเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย จะพยายามหาตัวหายากให้ได้ครบนะครับผม โอ้โหมีการซื้อตัวพวกนี้ได้เลยนะฮะ แต่ว่าเป็นการออกแบบตัวละครที่เก๋แล้วก็เจ๋งดีนะฮะ ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย แต่ผมชอบไอ้ตัวนี้มากเลย Screech น้ำแข็งใช่ไหม sprint ได้เหรอ อ๋อ นี่ไงวิ่งเร็วได้นะฮะ เดี๋ยวลองมาหากันดูนะฮะ ตัวแรกที่เราเจอจะเป็นตัวอะไร ขอเข้าไปดูหน่อยสิ เฮ้ย นี่ไง เจอจริงด้วย ตัวแรกที่ผมเจอนะ Angry Eye โอ้ย ได้ Eye มาก่อนเลยว่ะ เอาว่ะ มา เราแปลงเป็นเจ้า Eye ก่อน โอ้โห แสงแสบตาจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะฮะ เหมือนจะไม่มีนะฮะ แต่ว่าตรงนี้เขียวๆมีอะไรอ่ะ ไปดูดิอ่ะ เงบ เอ้ย เจอ Hacker Seek ว่ะ เฮ้ย เป็น Seek ในเวอร์ชันแฮกเกอร์นะฮะ ระดับความยาก rare ด้วย จริงๆมันก็หาไม่ยากนะ มันหาง่ายนะ เฮ้ย ดูดิ อย่างเท่อะ ไปหากันต่อนะครับ งึกงัก มันเป็นงึกงึกงักงักผมขอดูตรงนี้หน่อยนะเห็นว่าทุกคนมันมีอะไรขาวๆให้เก็บด้วย ไปดูกัน งึบ Dark Figure ขอแปลงเป็น Dark Figure หน่อย นี่ครับ figure ในเวอร์ชันสยองขวัญนะฮะ แต่ว่าแพ็คพวกนี้คือเราซื้อตัวละครได้เป็นพวกตัวละครเท่ๆว่างั้นอ่าถ้าใครบ้านรวยก็ซื้อไปเลยนะฮะ <laughs> ผมบ้านจนไว้ถึงล้าน sub เดี๋ยวจะซื้อให้หมดทุกอย่างเลย นี่ ด้านหลังเหมือนเห็นอะไรอยู่เนี่ย Bloody Figure นะครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็เจ๋งนะ โอ้โห ทุกคนดู figure ที่แบบเหมือนตายแบบสยดสยองอะดูดิ มีดาบปักเต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่เขาออกแบบตัวละครได้เจ๋งมาก แถวนี้มีอะไรซ่อนอยู่ไหมเฮ้ย นี่ไงมีซ่อนอยู่จริงด้วย ไหนเข้าไปเก็บหน่อย เอ้า อ่ะกลายเป็นคนธรรมดาก่อน จะได้เก็บถึงนะฮะ เมื่อกี้คงสูงไป Glitch อ๋อ Glitch เราเก็บตรงนี้ มัฟ ตัวนี้เท่นะ ผมชอบนะ ดูดิ เหมือนพิบบี้อ่ะ เห็นไหม แงกแงกแงก ฉันจะกลืนกินทุกคน ทุกคนจะต้องตายไปจากโลกนี้ หรือว่ามันมีทางที่แบบให้เรากระโดดไปตรงนั้นหรือเปล่า เอ้ยนี่ไงกระโดดมาได้จริงด้วย ทีโอซีกนะฮะ ระดับ Legendary ด้วย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองแปลงเป็นทีโอซีกันก่อนนะฮะ นี่ทีโอซีกตาแบบมีไฟพุ่งด้วยนะ แต่ตัวมันเตี้ยมากเลยนะ ตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก อืม ถ้าเรากดกลายร่างกลับแล้วก็โดดล่ะ เฮ้ย เก็บได้จริงด้วย นี่นะฮะ เก็บอายมานะครับ เป็นอายแบบธรรมดาเหรอ common นะฮะ เป็นไอ้พวกลูกตาที่ติดอยู่ตามฝาผนังไงเฮ้ยมันเดินน่ารักดีว่ะ ดูดิงอกเงกงอกเงกเอ้ยเจออีกอันนึง อันนี้เป็นแบบ figure ธรรมดาใช่ไหมเออ figure เดินตามหาต่อนะ กลายเป็นคนธรรมดา เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้ถ้าเดินไม่ชนนี่คือไม่รู้เลยนะเนี่ยมันมีก้อนแดงๆตรงนี้อยู่เห็นป่ะ เดี๋ยวเก็บดูนะครับ ปั๊บ Evil Eye ปกติ Eye เป็นอย่างนี้ใช่ไหม Angry Eye อันนี้เป็น Evil Eye เฮ้ย พอเป็น Eye แล้วกระโดดได้ทุกคน <laughs> เอาว่ะมาไปดูกันต่อนะฮะ อาจจะมีตรงไหนที่เราไม่เห็น เฮ้ย มันเป็น eye แบบสายรุ้งอะที่เขาใช้อยู่อะเจ๋งดี เฮ้ย ตรงนี้ อะไรอะเชดโอ้ฮอตป่ะ ไหนขอดูเจ้าฮอตหน่อย มันกลายเป็นชื่อเป็นเฉดแทนนะฮะ โอ้ยแสบตาไอไอสายรุ้งขอออกมาก่อน เฮ้ย ใต้ตู้นั้นทุกคนเห็นป่ะ มันมี something นั่นน่ะ มันมีบางสิ่งบางอย่างป่ะ เราไปเก็บกัน Glass Timothy <laughs> ไอตัวแสบ ไอเจ้าทิโมตี้แม่ไอแมงมุมเว้ย เฮ้ย ผมดูแล้วผมขนลุกว่ะ ถ้าทุกคนรู้ก็จะรู้นะว่าผมเกลียดแมงมุมมากเลย แบบเห็นแล้วขนลุกเฮ้ย อะไรอะ Ash Figure เอ้ย เก็บมาได้ไง Mythical เฉยอ่าแล้วก็กลายเป็นแบบนี้นะฮะ อย่างเท่ สีสันสวยงามมาก เก็บดิฮะ รออะไร Slender Slender Seek มันมาจากไอ้ Slender Man ผสมกับ Seek ว่ะ แต่เจ๋งนะฮะ เขาเข้าใจผสมผสาน Slender Man ดิ ไอ้ Slender Man มันจะมีไอ้หนวดอย่างงี้ใช่ไหม แบบยึกยือยึกยือด้านหลังเขาอะแล้วก็เนี่ยผูกเน็กไทของคอนเซปต์ Slender Man ข้างบนนั้นมีอะไรให้เก็บด้วยอะเก็บถึงไหมเนี่ย เฮ้ย เก็บถึง Ultra Ultra Seek ระดับ Legendary เอ้ย ผมหา Legendary ได้หลายอันแล้วเนี่ย เอาจริงๆเอ้ย ตัวนี้สวยดีอะชอบ เขาทำสวยทุกตัวเลย ใช้ได้เลยเนี่ย อันนี้เรามีก้อนอะไรตรงนี้นะฮะ เก็บ Screech มาก่อนแล้วกันนะฮะ Screech มันตลกดี <laughs> มันเป็นเขายูนิคอร์นอะพุ่งออกจากหัวด้านบนเห็นไหมอ๋อ แต่พอเธอแปลงร่างแล้วไม่ไม่เป็นนะฮะ เอ้ย ตอนเดินมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ตอนเดินเป็นหัวแหลมๆว่ะ <laughs> เออเดี๋ยวผมกลับไปตรงนั้นต่อก่อนนะฮะ อยู่ดีๆเด้งมาจุดเกิดจุดแรกได้ไงงง อืม ไหนขอดูหน่อยสิ ไอ้สีเขียวๆนี่อะไร Hacker Rush นะฮะ เอ้ย มันเป็น Rush เวอร์ชันแบบแฮกเกอร์ไง ดูดิ วงเด็กแว้นกินไฟ เอ่อ นาฬิกาเรือนกระจกนี่มี Red Glitch ให้เราเก็บนะ นี่กลายเป็นอย่างนี้นะครับ ว้าว สุดยอดจริงๆ อันนี้สูงไปนะฮะ เก็บด้านล่างไม่ได้ดู เห็นปะมีด้านล่างอยู่ แปลงกลับเป็นคนกันเงียบ Attacking Depth เฮ้ย เกม Doors เกมหลักยังไม่มีไอตัวนี้เลย ผมว่าตัวนี้มันก็เจ๋งดีนะ ทุกคนดูสิ เนี่ย ทำสวยมากเลยนะ Rush อ่าเราหา Rush เจอแล้วนะ เราหาได้ สิบเก้า ตัวทับ ห้าสิบ ตัวแล้วนะฮะ เอ้ย นี่ไงมี อะไรอะแซปแซป Screech Screech เวอร์ชันช็อตไฟแบบแซบๆ หรือถ้าเกิดเป็นคนไทยก็จะเรียกแบบ Screech เวอร์ชันแซบๆ แต่ว่าเวอร์ชันแซบก็แบบเจ๋งเลยนะ ทุกคนดูหน้าตามันดิ เนี่ย อือ ต้องวนกลับไปตรงนั้นอีกอะอืมเสียเวลาจริงๆ ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ด้วยทุกคนดู เข้าใจซ่อนมากเลย เก็บก่อน Spiky Screech Screech ของเราแม่งกลายเป็นปลาดาวไปแล้ว ในนี้มีอะไรซ่อนอยู่เปล่าไหนขอดูหน่อย เอ้ยมีจริงด้วยว่ะ Gold Spiky ตลกดีกว่าอย่างกับพระอาทิตย์ ในนี้มีอะไรซ่อนไหมฮะ ขอเดินชนรอบๆหน่อยนะฮะ เผื่อมันซ่อนไว้ Attacking Ambush นะครับผม ผมต้องแปลงร่างตรงที่โล่งๆแล้ว กลัวมันเด้งกลับไปจุดเกิด อ๋อ มันเป็น Ambush ในเวอร์ชันที่แบบกำลังโจมตีไงเขาเลยตั้งชื่อว่า Attacking Ambush นะฮะ แถวนี้นี่มีอันนี้เก็บ Corrupt Rush นะฮะ เป็นแบบสีแดงอะ่ะโอ้อันนี้น่ากลัวนะเนี่ยดูดิ มันแบบสีแดงๆแล้วแบบมีควันไฟลุกด้วยนะฮะมาฉันจะเผาทุกสิ่งนอกจากฉันจะกินไฟแล้ว ตอนนี้ฉันได้กลายเป็นไฟด้วยว้า อันนี้ Wormy Figure นะฮะ เป็น figure เวอร์ชันหนอน <laughs> อารมณ์แบบเหมือน figure ผสม Slender Man เลย มีหนอนหยุกหยุย มีหนวดหยุกหยุยอ๋อทิโมตี้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีให้เก็บตัวหนึ่งนะครับ อืม เอาเป็นทิโมตี้เข้าไปเก็บไม่ได้ฮะ ต้องกลายเป็นคนก่อน ปั๊บ อ่ะไปเข้าไปเก็บ Bite ฮะ ตัวใหม่อีกแล้วเหรอ ตัวใหม่นะฮะ เมื่อกี้เราเจอ Dev ใช่ไหมคราวนี้เจอ Bite นะฮะ เป็นรอยกัดนะครับงำงำงำด้านหลังนี้มีอะไรด้วย เก็บหน่อย Eye นะฮะ เป็น Eye เวอร์ชันปกติใช่ไหม เป็นแบบปกติเลย งั้นเราเดี๋ยวเราไปต่อโซนที่สองกันเลยนะฮะ teleport ไปที่ library กัน นี่หากันต่อนะครับ เราได้กี่ตัวละ โซนแรกเราได้ไป ยี่สิบแปด ตัวนะฮะ เอ้ย เกินครึ่งทางแล้วนี่หว่า ห้องนี้แบบแอบสูงนะ ของที่ซ่อนอยู่อาจจะซ่อนไว้ที่สูงๆก็ได้นะเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรให้เก็บอ่ะเจอแล้วชิ้นแรกของห้องนี้นะฮะ มาดูกัน Dev ตอนนั้นเราเจอไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อ ตอนนั้นเจอ attacking Dev อ่ะ นี่นะฮะ Dev แบบนิ่งๆ ยังไม่ attack แต่พอ attack ปุ๊บ จะกลายเป็นแบบนี้ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว อะไรก็ไม่รู้ ไปต่อ Blood Eye เป็น eye แบบสายเลือดนะฮะ เอาว่ะ น่ากลัวนะเนี่ยดูดิ เป็นแบบเส้นเลือดเลย อันนี้เหมือนจะเก็บได้เนี่ย Angel Figure Figure ในเวอร์ชันนางฟ้า น่ารัก ดูทุกคน ฉันคือ figure ผู้แสนใจดีของเกม Doors เวลาทุกคนต่อไปนี้ถ้าเกิดเจอฉัน ทุกคนไม่ต้องวิ่งหนีนะ ทุกคนสามารถเดินมาเข้าปากฉันได้เลย งั้นเราไปหากันต่อนะ เจ้า figure นางฟ้าของเรา เออด้านหลังนี้สีขาวมีอะไรให้เก็บอยู่นะฮะ ต้องแปลงร่างเป็นคนก่อนวุบ Silence อีกตัวโผล่มาอีกแล้วครับ Silence ความเงียบจากคลืบคลานเข้ามาจ้องหน้าคุณ สีเขียวๆเหมือนจะเก็บได้คืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อยซิ Toxic Glitch อันนี้เป็นพวก Glitch พวกเหล่าคนที่เป็นพวก Toxic ของเกมทั่วโลก เวลาตายไปก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ นี่พวก Toxic เห็นไหม <laughs> เขียวใช่ เรียกว่าเป็นผีเปรต glitch ละกัน แกด่าเพื่อนฝูงด่าทุกคนใช่ไหมเวลาเล่นเกม เฮ้ย อะไรอะ attacking greed อ๋อ มองแทบไม่เห็นเลยนะทุกคนดูสิ แต่มีแสงแสงออกมานะฮะ นี่นะครับ greed <laughs> attacking greed greed ไป มันคือตัวนี้นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่ที่ยังไม่มีในเกมหลักนะครับ โอ้ แถวนี้ไม่ได้ซ่อนแล้ว เอ้ย นี่ไง มีเจอแล้ว Galaxy Eye นี่ไงที่ผมบ่นเขาอะว่าแกแสบตาไปนะตัวนี้ <laughs> มันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นระดับ Legendary ครับ เอาว่าก็มาดิฮะ แปลงได้ไหมเนี่ยตรงนี้ อย่าเด้งกลับไปจุดเกิดนะ โอเค เอ้ย ตัวนี้สวยอะมันดูสวยมากเลยนะ เป็นแบบจักรวาลอะเอ้ย ตัวนี้สวยมาก ผมชอบนะเนี่ยตัวนี้ เวลามันเดินมันน่ารักมาก <laughs> ดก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 น่าจะครบถ้วนแล้วล่ะ โซนนี้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม teleport ไป ถัดจากห้องสมุดมันเป็น The End อ๋อ ไอห้องฉากจบไง ห้องสุดท้ายนะฮะ ตอนนี้เราผ่านมา สอง ห้องแล้ว เราได้ตัวละครไปทั้งหมด สามสิบห้าทับห้าสิบ ขาดอีก สิบห้า ตัวเท่านั้น หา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 อยู่ไหน เอ้ย นี่ไงหลบอยู่หลังเสา อะไรอะ อันนี้เป็น disturb silence นะฮะ เป็น silence ที่แบบเหมือนโจมตีอะเอาง่ายๆ แต่ว่าถ้าแปลตรงตัวมันจะเป็นแบบเหมือนมันมารบกวนเรานะอะไรอย่างเงี้ย แบบจะฆ่าเราละดู เปลี่ยนก่อน กลับเป็นมนุษย์ก่อนแป๊บ โอเค งั้นเราไปต่อเลยนะครับ เอ้ย ตรงนี้มีว่ะ Curse Rush นะครับ อันไหนวะ อ๋อ นี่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 โอเค เป็น Rush ที่ต้องสาบนะฮะ ฉันจะสาบทุกคน ถ้าเกิดทุกคนไม่มีไฟให้ฉันกิน ฉันจะสาบทุกคน คุณบอยครับ ผมขอโทษนะ คลิปอาจจะยาวหน่อย หาให้ครบทุกตัวไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้คลิปเดียวจบไปเลยใช่ไหม <laughs> เอาใจน้องๆ เอาใจน้องๆ ตอนนี้เราเหลืออีกตั้ง สิบสาม ตัว อีก สิบสาม ตัวมันอยู่ที่ไหน อย่าบอกนะว่าต้องจ่ายตังค์ซื้อเท่านั้นน่ะ อ่า ด้านบนนั้นเหมือนมีอะไรสักอย่างนะฮะ ไปเก็บกัน ฮึบ โอเค ถึงแล้วนะฮะ Corrupt Bison เป็น Bison เวอร์ชันแบบ Corrupted นะฮะ ระดับความหายากระดับ Rare นะฮะ โอ้โห เปลี่ยนทีแดงไปหมดเลย นี่เรามาถึงจุดจบของเขาละ ทีนี้เราขาดตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราขาดตัวนี้ที่เป็น Ambush ตัวนี้มัน common หนึ่งนะ มันน่าจะหาได้ง่ายๆวะ <laughs> ทำไมผมหาไม่เจอ นายนายนายหา Shadow ที่ไหนอ่ะ เดินตามเดินตาม มี Shadow นำทาง <laughs> เอ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยเอ้ยมันคือในมุมนี้ตอนแรกผมมาดูแล้วมันไม่เห็นนี่ว่า thank you หลายๆอ่าแปลงร่างเป็น Shadow ได้แล้วนะฮะ เอ้ยเรากลายเป็น Shadow แล้วอ่ะแสดงว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราควรจะเหยียบทุกพื้นที่นะฮะ ไม่งั้นบางอย่างเราจะหาไม่เจอนะเนี่ย ไหนลองกลับไปที่ห้องแรกใหม่สิ เฮ้ยนี่เก็บได้ ตกลงลูกตาตัวนี้เก็บได้ทุกคน จำได้ป่ะที่ผมเคยบอกมันเก็บไม่ได้อะผมลองกลายเป็น Shadow แล้วลองโดดมาตรงนี้อาจจะเป็นตัวอื่นอาจจะได้นะฮะ แต่เหมือนมันต้องพยายามยัดตัวเองเข้าไปในรูนี้หน่อยอะดูดิเห็นป่ะ มันถึงจะเก็บไอ้ก้อนนี้ได้เนี่ยเก็บซีกธรรมดาได้ละเอาเนี่ยเขาปีนขึ้นไปเก็บละ เอ้ยตรงนั้นทุกคนเห็นป่ะที่ผมพลาดไปนะ นี่ไงอ๋อไอ้ Snow Screech อยู่นี่ มับนี่กลายเป็น Snow Screech ละแล้วก็กลับมาจุดเกิดไอ้บ้าเอ้ย พอกลับมาค้นอีกรอบหนึ่งก็เจอหลายๆอันที่เราพลาดไปนะ <laughs> พลาดไปได้ไงวะ งง เอ้ย Ambush อันนี้ผมไม่ได้เก็บไปได้ไงวะเนี่ยพลาดไปได้ไง <laughs> อีกอันนึงนะที่พลาดไปอ๋ออยู่ด้านบนนี่ตัวนี้ อ่า โอเคแปลงกลับเป็นคนก่อนกระจกนี้เข้าได้เฮ้ย ทุกคน ผมเจอ เฮ้ยเนี่ยแล้วเขารู้กันได้ไงมันอยู่เนี่ย เนี่ยเจอ demon นะฮะ Demon Seek นะฮะมันหลบอยู่ตรงนี้ผมขาดอีกแค่เจ็ดตัวเท่านั้นตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรละ ถ้าไปห้องสมุดต่อล่ะ อืม เอ้า ตรงนี้ผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยตอนแรกเนี่ยอันแรกตรงห้องสมุดเลยข้ามไปเฉยเออมันคือตัวนี้นะ กรี๊ด โอ้กรี๊ดจริง ฮะ ฮะ <laughs> โอ้ my god อยู่ในถังขยะ <laughs> Rainbow Eye mythical ที่หายากที่สุด ไม่ไหวละแหก <laughs> โอเคขอบคุณฟิน the Doggy นะฮะเอ้ยผมหาเจอแล้ว Rainbow Eye Mythical เออโอเค แล้ว Light Figure ล่ะ เออแล้วก็ Jack and Jack เราบอกสองตัวนี้แบบ easy มาก โอเคเอ้ยน่ารักอ่ะพาไปเก็บให้ครบทุกตัวตามไป มีคนแบบมาร่วมกลุ่มกับเราด้วยแถวนี้เหรอแกงเราปะเนี่ย เอ้ยนี่ไงเจอแล้ว Dark Shade มันซ่อนอยู่ตรงโคมไฟมองแทบไม่เห็นเลย อ๋อแล้วอันนี้ อันนี้อีกอันนึงซ่อนอยู่ตรงนี้ฮะทุกคน Light Figure น้องฟินนี่เขา สุดยอดจริงๆจำได้หมดเลยว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนตรงตรงนี้เหรอผมเคยหาไปแล้วนะเฮ้ยเอ้า Oh my god so obvious คือแบบมันชัดมาก Lava Shade and King Figure Lava Shade กับ King Figure คือตอนนี้ผมขาดแค่สองตัวสุดท้ายนะฮะ Lava Shade กับ King Figure ก็จะหาครบได้ทั้งหมดห้าสิบตัวที่เกมนี้มีอยู่ตอนนี้นะครับน้องบอยบอกว่าเอาอีกแล้วว่ะพี่อัดคลิปหนึ่งชั่วโมงอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจมันหาแล้วมันเพลิน เฮ้ยเจอ อยู่บนต้นไม้ <laughs> ตัวนี้ก็เห็นเห็น เห็นโคตรชัด ตัวสุดท้ายนะฮะ King Figure How to get the rainbow eye เนี่ย <laughs> มีคนถามเยอะเหมือนกันเนี่ย <laughs> ฉันพยายามจำอยู่ว่ามันอยู่ที่ไหนวะ <laughs> อ่ะ go to spawn อ่ะจุดเกิดเขาบอกว่าให้มาที่จุดเกิดนะฮะ เอ้ยเจอแล้วในที่สุดผมก็หา King เจอ King Figure อ๋อมันเป็นอีกอันหนึ่งที่มันอยู่บนโคมไฟผมจะพลาดไอ้ตรงห้องนี้นะเนี่ยไอ้ห้องนี้มันซ่อนอยู่บนโคมไฟเยอะๆขอบคุณมากเพื่อนเอาละครับทุกคนก็ถือว่าทำภารกิจได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโว้วทุกคนหาได้ทั้งหมดห้าสิบตัวครบถ้วนนะครับใครที่หาไม่เจอก็ดูคลิปนี้ไปได้เลยนะจะได้รู้ว่าแต่ละตัวอยู่ที่ไหนนะครับเอาละฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AlmondBON Channel นะฮะอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่น Roblox แมปไหนสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาเพิ่มเติมกันได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะและเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ